ลึกสุดยัง กลางลำน้ำโขง มีธรรมมีพงมีเมืองกว้างใหญ่ เป็นหม่องอยู่ ของผู้แผ่บุญบังใบ โอบอุ้มคุ้มภัย ให้คนน้ำโขง
ศรัทธา สายน้ำ ความเชื่อ บั้งไฟพญานาค มหัศจรรย์แห่งลุ่มน้ำโขง ในภพค่ำของวันออกพรรษา ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด ของทุกปี ประชาชนและนักท่องเที่ยวจากทั่วประเทศ รวมถึงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ต่างมีจุดมุ่งหมายเดียวกันในการเฝ้ารอชมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาค ในพื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำโขงของจังหวัดหนองคาย บั้งไฟพญานาคมีลักษณะเป็นลูกไฟสีแดงอมชมพู พุ่งจากแม่น้ำโขง ขึ้นสูงเป็นแนวตรง ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร แล้วหายวับไป มีขนาดตั้งแต่หัวแม่มือถึงฟองไข่ไก่ ไม่มีกลิ่น ไม่มีควัน ไม่มีเสียง ไม่มีการตกลงมา เดิมชาวหนองคายเรียกบั้งไฟผี ส่วนชาวเวียงจันทน์เรียกดอกไม้ไฟน้ำ จะเริ่มปรากฏให้เห็นตั้งแต่ช่วงพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า ไปจนถึงเวลาประมาณห้าทุ่มของคืนวันออกพรรษา โดยจังหวัดหนองคายได้จัดงานประเพณีออกพรรษา และบั้งไฟพญานาคโลกเป็นประจำทุกปี เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์วัฒนธรรม และประเพณีอันดีงามของท้องถิ่น ในพื้นที่ หก อำเภอริมฝั่งแม่น้ำโขง ส่วนไฮไลท์ของการจัดงานจะอยู่ที่อำเภอโพนพิสัย อำเภอรัตนวาปี และอำเภอเมืองหนองคาย เชิญร่วมพิสูจน์ปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาค พุ่งขึ้นตามลำแม่น้ำโขงเขตหนองคาย ช่วงเทศกาลออกพรรษา ปรากฏการณ์หนึ่งเดียวในโลก ที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์ แล้วพบกันนะคะ